ท้าทายต่ออำนาจการปกครองของกรุงธนบุรี เหล่าไพร่พล ต่างมุ่งหน้าอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เมื่อเดินทางถึงเมืองนครจำปาสัก กองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ได้โอบล้อมและทำศึกอย่างกล้าหาญ พระเจ้าองค์หลวงผู้เป็นเจ้าเมือง เห็นว่าคงไม่สามารถต้านทานได้ จึงอพยพครอบครัวไพร่พลหนีไปอยู่เกาะชัย กองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ตีได้เมืองนครจำปาสักเป็นเบื้องต้น จากนั้น จึงยกทัพเข้าโอบล้อมเมืองเวียงจันทน์ ศึกครั้งนั้นต่างฝ่ายต่างผลัดกันรุกผลัดกันรับ ยืดเยื้อกว่าสี่เดือน ครั้นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และเจ้าพระยาสุรสีห์ นำทัพออกจากบริเวณค่ายทหาร ผู้คนจากทั่วสารทิศ ต่างก็อพยพเคลื่อนย้ายเข้ามาอยู่อาศัย
เนาะ มันเกิดอีหยังขึ้นเนาะ
บ่มีหยังดอกบัวเลียน อย่าไปคิดหลาย
กองทัพของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก และเจ้าพระยาสุรศรี ทำศึกชนะแล้ว ตอนนี้กำลังสิย่างทัพมาฮอดบ้านเขาแล้ว
เป็นจังไดเมียอ้ายคิดฮอดอ้ายบ่
คิดฮอดทุกมื้อเลย อ้ายเป็นจั่งใดแหน่ ไสเบิ่งดู อ้ายบ่เจ็บบ่ป่วยแม่นบ่
ยังอยู่ครบทุกส่วนเลย เอ้าแม่เสี่ยวเป็นจังได
สำบายดีไอ้แหลม เอ้า แล้วไอ้คงเด้ ไอ้คงคือยังบ่มา
ไอ้คง มันมีบุญหลาย ได้ตายยังกล้าหาญสมเป็นลูกผู้ชายชาติทหาร แม่เสี่ยว ไอ้คงมันได้รับมอบหมายให้คุ้มครองช้างศึก ระหว่างปะทะกับข้าศึกอยู่นั่น ไอ้คงถูกข้าศึกรุมล้อม จนเสียท่าถูกแทงตาย แม่เสี่ยวเอ้ย ให้โลดถ้าเจ้าอยากให้ บ่มีผู้ใดว่าเจ้าดอก
ไอ้คง อ้าย มึงจะหลายอีหลี ได้ตายมาบ้านมาเมือง ผู้เป็นเมีย ก็ภูมิใจ ผัวตาย แต่เสือยังอยู่
นับแต่นั้น บริเวณที่เคยเป็นค่ายทหาร ก็เริ่มเจริญขึ้น ผู้คนจากต่างถิ่นอพยพเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ และเรียกผืนดินแห่งนี้ว่า บ้านเมืองพล จนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จึงได้ยกฐานะเป็นตำบลเมืองพล และเป็นอำเภอพล ในปัจจุบัน
น้อย น้อย คุณน้อย นางน้อย อีน้อย
ค่ะเจ๊ปรีกน้อยมาแล้วค่ะ
เอิ้นมวนมวนล่ะบ่ได้ยินโมโห ศูนย์
โอ้ย อย่าฝ่าสูนค่ะเจฉันได้ยินว่าผู้ใดสูนผู้ใดโมโห
ข้าศึกสิฆ่าถิ่มแม่นบ่
สิบ่ถือเลขค่ะ
โอ๊ยพูดมาก เห็นว่าหนีไม่ก็แตกตีเอาสักบาทเด้ไปฝากไปเอาหม่ำมาฉันสิไปหาเก็บคาเลขสิเอาหม่ำไปฝากพี่ตุ้ยนำ
ฝากแพ้ก็ค่ะ
พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยเทศบาลแล้วมากินหม่ำ
ค่ะเจ แต่ว่าบอกเรื่องความแซ่บสดสะอาดถืออนามัยนี่บ่มีไผเกินหม่ำเมืองพลล่ะค่ะบอกแล้วก็ไป
เสียงนาฬิกาตั้งปลุกไว้ตอนเข้านอน ฟังเสียงนกบินจรออกจากคอนของไก่ขัน ชีวิตเราเกิดเป็นคนที่ต่างกัน ตื่นเช้ามาอีกวันต้องสู้เพื่อฝันตราบลงสิ้น แต่เตรียมข้าวของเพื่อให้พร้อมไม่ออกกายไม่เคยได้สบายหาเช้าค่ำได้กิน อาจไม่ได้ร่ำรวยพ่วงมาด้วยเพราะมีสินชีพไม่สิ้น ต้องดิ้นรนฝ่าฟัน แม่ค้ายังฉันกระแสรายวันคือเป้าหมาย ต้องสู้ตายลูกดี
สวัสดีจ้าคุณลูกค้าที่เคารพวันนี้ดีได้ประสบพบเจอคุณลูกค้า เดินมาเดินไปเร่เข้ามาเร่เข้ามาอย่าแค่ชายเพียงสายตาเชิญเข้ามาอุดหนุนกัน ออกบ้านแต่เช้าทั้งหาข้าวหอมหอมของหมักของดองปิ้งย่างทั้งลาบงทั้งหมักหมูน้อยหมักทั้งใหญ่ ขนมดอกบัว สดสดหอนมาใหม่ๆมีเจ้าเดียวใครคนบ่เกี่ยวแม่ค้าบ่มี ซื้ออยู่ไส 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 ไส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  ไส ซื้อไหมจ๊ะ ซื้อบ่ ข้างบ้านซื้อบ่ ออนไลน์ซื้อบ่ใจ คิว อาร์ โค้ดก็ได้น้องแม่ค้านี่ทันสมัย
เมืองพล โยนแท่นพระ สักการะ พระเจ้าใหญ่ อ่างเก็บน้ำหัวเดินไว้ ค้าขายมากมาย น้ำใจมากล้น ชนชาตินั้นครบ ทำนบคู่ดิน อยู่กินรุ่งเรือง ที่บ้านเมืองพล มีในประวัติศาสตร์ พระเจ้าตากสิน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะนี่เราก็ขออนุญาตแนะนำทีมงานผู้สร้างสรรค์ตำนานเมืองพลนะคะ ท่านแรกนะคะดิฉันเองนะคะวรรณสนันท์ธีรวรวรรณค่ะเป็นทำหน้าที่เป็น director นะคะ ท่านที่สองค่ะ คุณศักดาชัยสรรค่ะทำหน้าที่ set direct designer นะคะ ท่านต่อไปค่ะ ท่านวิชิชน ทองชนค่ะ sound director ท่านต่อไปนะคะ คุณไพบูลย์วงคำชาว Lighting Director ค่ะ อ่าอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ คุณครูจิรพัฒน์เหล่า Acting Coach ค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ครูศักดินีพานสูงเนิน Acting Coach ค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ครูโสรยาแก้วทุน Acting Coach ค่ะ